สวัสดีครับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม ควายแม่สาวตัวนี้เป็นเสื้อสาย มาอย่างไดครับผม เป็นลูกสาวเงินอุทัยเด้อครับเด้อเป็นลูกสาวเงินอุทัย สถานะ ลูกสองในท้องนี่ครับ ลูกสองในท้อง ความสูงอยู่ที่ ร้อยสี่สิบสามนะครับ ร้อยสี่สิบสาม สถานะท้องเจ็ดเดือนนะครับท้อง ท้องเจ็ดเดือนท้องเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ ท้องเจ็ดเดือนท้องเจ้าเป็นหนึ่ง นี่ครับ มีเอกสารยืนยันนะครับเด้อ ท้องเจ้าเป็นหนึ่ง นี่ครับ เอกสารยืนยัน ท้องเจ้าเป็นหนึ่งเจ็ดเดือนครับผม ผสมวันที่สิบห้าครับผมกันยาหกสาม มือคลอดวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกสี่ครับผม นะครับนี่คือเอกสารยืนยันของ ลูกสาวเงินอุทัยนะครับ แม่สาวตัวนี้เป็นลูกสาวเงินอุทัย ท้องเจ้าเป็นหนึ่ง นะครับ เอาเอามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายครับผม ควายแม่สาวตัวนี้สูงร้อยสี่สิบ สามนะครับ สูงร้อยสี่สิบสาม สถานะน้องท้องเจ็ดเดือน สถานะท้องเจ็ดเดือนครับผม พิเศษคือความยาวนะครับความยาวหนา ใหญ่ตันครับผม ข้อตันปานกล้วยผูครับผม หนาเชิดดีครับผมหนาเชิดดี เป็นลูกสาวของเงินอุทัย อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม ไล่กว้าง ไล่กว้างครับผม เออบกเผาใหญ่ ครับผม ขาตะเกียบดีเรียบสวยครับผม นี่คืออัตลักษณ์ของเขานะครับตาแต้มแก้มจ้ำลูกสองในท้องนะครับเด้อ ลูกสองในท้อง เบื้องอ่างครับ ควายตัวนี้อ่างดีอ่างหนาครับผม เบื้องบันท้ายครับผม บันท้าย ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสาม หางลึกครับผมหางลึก หางดกหางดำ กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม กกหางใหญ่ปลายหางลึกเบื้องแผ่นหลังครับผม แผ่นหลัง แผ่นหลังดีครับผม หนาใหญ่ครับผมหนาใหญ่ตันตัน หนาใหญ่ตันตัน ควายตัวนี้วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม <coughs> ควายเกรดดี ควายเกรดดีควายงามนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดหาควายไปเลี้ยงจะซ่าครับผมจะซ่า ซ่าสิบ่ได้ของดี ถ้าผู้ใดมาไว้กับผู้นั้นได้ก่อนครับผมของดี สำหรับวิทย์ภูเขียวเปิดในราคาสองแสนเอ็ดนี่ความควายเกียรตินี่ความสูงส่ำนี่ผมว่าบ่แพงนะครับ ถ้าควายซุมื้อนี่มันหายาก ควายแพง นะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม ให้รีบๆด้วยครับเด้อถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าของ วิทย์ภูเขียวตั้งกติกาไว้ว่าผู้ใดมือยาวสาวเอา นะครับ ของดีมีหน่อยครับผม ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ ถ้าผู้ใดสนใจแท้ๆนะครับ สนใจแท้ๆจะได้ ลูกสาวเงินอุทัยไปครอบครอง เบอร์วิทย์ภูเขียวก็ศูนย์หกสอง หกเก้าสาม สามสามห้าศูนย์ครับผม หนาๆใหญ่ๆตันๆครับผม อ้างดีพิเศษคือความยาวครับผมควายแม่สาวตัวนี้ พิเศษคือความยาว หนาตัน ครับผม เชิดดีครับผม เอกลักษณ์ดีควายตัวนี้ ท้องเจ้าเป็นหนึ่งยุคเกตเดือนครับผม ถ้าผู้ใดเอาไปก็ พร้อมที่ได้ท่ายาท ของเงินอุทัยไปครอบครองครับผม อ๋อ สำหรับผู้มักกายาซ่าครับผมยาซ่าวิทย์ภูเขียวเปิดในราคานี่บ่แพงดอกครับ มาเบิงมาแย่งเอามาหามาซื้อมาหา มาแวะ ทักทาย ถ้าผู้ใดมักแท้ๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ วิทย์ภูเขียวบ่มีหยังหลายครับผม ขอจบไว้เท่านี้สวัสดีครับ